สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะที่หมู่บ้านติ๊กนะคะ มีการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะ นั่นก็คือการเลือกตั้งอบจนะคะ ก็จะออกไปใช้สิทธิ์นะคะ ซึ่งศูนย์การเลือกตั้งนะคะ ก็อยู่หน้าบ้านติ๊กเองนะคะ
Les candidats นะคะก็คือผู้ลงสมัครเลือกตั้งค่ะ Bureau de vote ก็คือศูนย์เลือกตั้งนะคะ ต้องผ่านจุดคัดกรองโควิดจากอสมเป็นด่านแรกนะคะ
เท่าไหร่โอ้จากนั้นก็จะมาจุดที่ตรวจตรวจรายชื่อนะคะ จุดตรวจเช็ครายชื่อก่อนนะว่าเรามี
เช็ครายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงนะคะ Vérifier les listes électorales พร้อมกับบัตรประชาชนนะคะ avec carte d'identité นะคะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ Les électeurs
ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยความสะดวกให้เรานะคะ การเลือกตั้งในท้องถิ่นนะคะเขาเรียกว่า election locale election locale นะคะ
รายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ Les listes électorales สำหรับบัตรเลือกตั้งนะคะ Bulletin de vote นะคะ ก็คือบัตรเลือกตั้งค่ะสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ เรามีบัตรสองใบนะคะ นั่นก็คือใบที่หนึ่งก็คือใบที่เราเลือกตั้งสมาชิกอบจ แล้วอีกใบก็คือใบที่เราจะต้องเลือกนายกอบจค่ะ Cabine électorale นะคะ ก็คือคูหาเลือกตั้งนะคะ หรือ Isoloir de vote นะคะ ช่องลงคะแนนนะคะ เมื่อเรากากบาทเบอร์ช่องที่เราเลือกแล้วนะคะ เราก็มาหย่อนลงที่หีบนะคะ อุลนะคะ ก็คือหีบหย่อนบัตรค่ะ ค่ะสำหรับ Tiky ก็ใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่นะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนนะคะ ก็คือต้องเป็นผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะเราก็มีสัญชาติไทยค่ะ Il faut que avoir plus dix-huit ans นะคะ et avoir la nationalité thaïlandaise นะคะ เอาละค่ะ ก็ในคลิปนี้นะคะที่ฝากคำศัพท์เล็กๆนะคะ ให้กับผู้ที่เริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้ที่ รักในภาษาฝรั่งเศส แล้วก็เริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ Merci d'être là. À la prochaine.